สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ วันนี้ก็มาเอาเนื้อเนาะครับ ก็เป็นไอ้มื้อห่อข้าวเนาะ พอดีซื้อเนื้อนำเพิ่น
ตบมือให้คนในเบิ่งให้ดี
บรรยากาศก็ฝนตกพร้อมครับมื้อนี้ ฝนตกรินเบิดมื้อครับ คนอยู่ได้นี่แหละครับ พอดีเพิ่นเพิ่งปันกันแล้วเนาะ
ไปซื้อแรกนะ
รายชื่อแรกก็ต้องผู้นั้นเป็นคน
หัวหน้าทุน หยิบให้เรา
เสี่ยนนท์เนาะ เสี่ยนนท์เป็นผู้ถือบัญชีก็อ่านตามลำดับรายชื่อที่ลงบัญชีไว้เนาะ
มีสิทธิ์เลือก กระดูก กระดูกไป กระดูกไป
คนเห็นมีสิทธิ์เลือกได้ไหม
หลายถุงแท้
ใครได้
เหลืออีก 500 บ่ได้ข่อยได้
พี่ใหญ่กูให้แต่ว่าเป็นสีจันทร์
ใช่ ผู้เฮาก็ยังบ่ล่า
แล้วสีแล้วเหรอเฮ้ย ไผ ไผเฮ้ย
คน คน ฮะ คน คนบ่ โอ้ สายัดเหนื่อยเขาจังดีเนาะ คน
แต่ว่าไม่รู้แบ่งได้
คน คนแทน
คน คน คน
คน
นายพล นายพล
หัวหน้าศูนย์ เออ ได้ทุกคนเด้อ เลือดกับเพียเด้อ
โอ้ย แตกไอ้ผู้เพียเฮ้ย ซ้ำตืมไม่ลงกันไหน
ต้ม ต้ม
ไม่ต้อง เอาแม่
เอาแม่เรา
มันก็ได้เอาเลย เฮ็ดเพื่อเลือด
ต้มก็ถุงใหญ่เลยนะ
ตามเราละขั้นตอน จ่ายเงินก่อน เขียนชื่อก่อน
ไทยรัฐ ไทยรัฐ
บอกไปนี่
ไทยมาเอาไทยรัฐ
เอาเลย
เอาเลย
เว้น
สำคัญเมื่อไหร่เนี่ย
เอาเลย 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 เลือกเอาเลย เอาเลยนะ
เพียกับกระดูกเด้อ
เออ อย่าลง อย่าลง
มันคือได้หลายแท้นี่ เอาเลย เอาเลย
เอาเลย กระดูกเนื้อนะโคตร
ฝนก็ตกเนาะครับ ก็เลยจุ่มกันอยู่ข้างในเนี่ย ตกเบิดมื้อเลย
ครับ ครับ ครับ
โอ้ย ได้ต้ม ฮะ นี่นะ ผู้ใต้ดำนี่นะ โอ้ย วางนี้
ไปทำมันนนท์เนี่ย นนท์แนมกล้องเนี่ย
เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ครับ เสี่ยนนท์เป็นผู้
หัวเรือใหญ่
เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงาน
มา เริ่มมาเลย เจ้าของเคียงเนื้อ เจ้าของเคียงเนื้อ
เออ เจ้าของเคียงเนื้อเนาะ
เขาพูดได้พูดสามไร่
เอา
ไอ้ทุ่น ไอ้ทุ่นไหม
ไปเอางัวไหนยังได้ 3 โลอยู่ ไปเอางัวไม่ได้ 5 โล
อย่าโฟกัสว่าผีภาษางัวเด้
โอเค ขอบคุณครับ
สุสานงัว
ก็พูดละพันเนาะครับ พูดละพันมันก็ตกอยู่ไอ้ 5 โลเนาะแต่ละพูด
มันก็เลื่อนหมดเลยอยู่นี่
เฉพาะเนื้อเนาะครับ เฉพาะเนื้อ 5 โล ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ นี่ปันกัน 15 พูดเนาะ
แล้วฝนตกก็เป็น
เออ มาเฮือนหมดแล้ว
เฮือนอยู่เนาะ
มัน โอ้ย มันนั่นมากเลย
กระดูกเลย
กันจิ้งมันกระดูกเลือด
ใช่ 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 แม่พันธุ์เหนียวนี่
ใช่ล่ะ
โอ้ย พอได้เนาะ ยัดใส่ถุงเนาะ
อันได้ปลาเอี้ยนมา ไปเลี้ยงปลาเอี้ยนเท่าไหร่นะ
เอากลาง กลาง
ก่อนบ่ได้บ่
เอาของตัวน้อยอีกอันหนึ่งไง กระดูก
สองบ่
บ่ กระดูกให้บักขี้กากกูถือไว้
กระดูกให้ไผนี่ ขี้กาก ให้บักโดน อันนี้ว่าให้เว้า เขาบ่จักดอก เอาโดน เอาจะเอิ้นจะเสีย
บักขี้กาก โอ้
เอาเวียนมานี่ ซัก ใช่ ได้ปลาเวียนอ่ะ ลังซัก นี่ มันสิหมดเลยเด้ ได
มึงไปเฮ็ดเนื้อมึงเดียวมื้อนี้ เนื้อมึงไป
สิคือสิบ่พอกัน
นะครับ ก็ยายเวียนเนาะ เพิ่นเป็นผู้ปันเนาะ
กระดูกนี่ นี่ เอาหน่อย
กระดูก เหลือนั่นแล้ว นั่นแล้ว
ครบบ่นะ
แล้ว ปลาซักนี่
มา
ปลาซัก เอา เอา
น้องเจ้า
ครบแม่นบ่
อีกผู้หนึ่งนี่
กำของเวนเนื้อหมด
ผู้หนึ่งนะ บักโดนมานี่ มานี่
คู่เดียวกันเกิดพร้อมกัน ต้องเอาสองแล้วบ่
สองแล้ว
เอาออก
นี่
ปลาคม
มึงให้เอาตัวน้อย เอาสอง บักหนึ่งนี่
ไปเอาตัวแล้วมันเอาไว้ เอาออกมา
บักโดนมึงเอาหยัง ของนนท์นี่
เอาออกมา
เอาแต่กระดูก
เออ เอาออกมา
ครบแล้ว ครบอยู่
โอเค
บ่ครบแล้วเขาด่ากัน
มีคมครับ บักบิ๊ก
มีถือขึ้นมา เฮีย
บ่ได้ไปให้ได้
เขาเฮ็ดเพื่ออยู่หั่นน่ะ
นะครับ ก็สิไปปันกันเนาะ โซ่ตัวเฮาน่ะ
บังเฮียนะ บังเฮียนะ
1,000 เนาะ ก็สิไปหารกัน ผมก็เอาผู้ละ 250 เนาะ หารสี่เนาะ
นี่ได้เอาเลยนี่
กระดูกครับ
ครบเลยไหน
มาทูนมา
ยังมีรอบสองอีกเนาะนี่เนาะ
บ่เลย
เด้อ ปันเด้อ บัดนี้เด้อ
แล้วแหละ
ของไผของมันนะ
ปิดการประชุมที่หลัง
ยกโป้นะ ยกโป้นะ
ยกโป้นะที่หลัง กดไลค์
เหี้ย
พอเลยได้บัดนี้ได้
ทีมงานครับ
หันมาหากูเด้อ บ่เกิดเรื่อง พอเลยบัดนี้
ถ่ายทำ
เรื่องใช้มาเจ็กหน่อยพวกเลยตายเลย
ถ่ายทำเด้
52 53 งวดนี้มี 52 53
ได้ผู้ละ 5 โลนะครับ ผู้ละ 1,000 เนาะ
ได้ผู้ละ 5 โล
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
ก็สิมาหารกันเนาะ ก็พวกผมก็เอาผู้ละ 250 เนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดผู้ละ 1,000 เนาะ
ปัน 500 หารนี่แล้วจังแล้ว
500 น้องไปให้แม่น่ะ
ปันนี่แล้ว
500 ได้
มาใช่กันจะเมื่อไว้บ่
มันเป็นงัวดูกใหญ่เด้อ
ฮะ สุดยอด สุดยอด ผู้ละ 5 โล
งัวตัวนี้ข้อยรับรองว่าได้อยู่ ถือว่าโอเค
นี่คือผู้ซอยเนาะครับเนาะ
โอเค ถือว่าได้การอยู่
เออ สุดยอดเลยครับ ทีมงานเพิ่นเนาะ
มื้อนี้ดีใจนำพี่น้องเฮา
จะพ่อเคียงเดียว
ดีใจนำ
เบิ่งแต่ไอ้
เบิ่งแพ้ เบิ่งแพ้ ดีใจนำพี่น้องเฮาหลายๆ หลายๆ เทื่อหน้าว่ากันใหม่เนาะ เทื่อหน้าว่ากันใหม่ เอ้า
ครับ ครับ โอเค ครับ โอเค ครับ ครับ
ยกโป้ให้มื้อนี้
มันเกินไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดคือให้พี่น้องมีความสุข
ฮะ ทางไหน นี่ครับ เสี่ยต้อมครับ โชเฟอร์ไอ้โฟร์วินเนาะ กับเสี่ยนนท์เนาะ เพิ่นเป็นผู้ปั่นผู้อันนั้นให้เนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเทวดาออนทัวร์เนาะครับเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ